สวัสดีครับผมพบกับผมในรายการอัพตัวเทพกันอีกเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาค่าพลังนักเตะกันอีกแล้วนะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็น Savinho นะครับผมก็เป็นตัวสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงของแพ็คโคพาเมอร์นะครับผมก็เป็น Showtime นะครับผมที่มีสกิลพิเศษเป็น momentum dribbling การครองบอลจะค่อนข้างดีนะครับผมสำหรับสกิลนี้แล้วก็นักเตะคนนี้จุดเด่นของเขาก็คือการครองบอลมีความเร็วค่าจับสกอร์เนี่ยก็อาจจะไม่ได้สูงเนาะผมก็สามารถปรับให้เป็น แปดสิบ ก็ถือโอเคนะความโค้งก็พอได้ครับผมแล้วก็นักเตะคนนี้สามารถปรับยิงแรงให้เป็น เก้าสิบ ได้เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะพาอัพมีรูปแบบให้เลือกนะครับผม boost ที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะนะก็จะมี boost ที่เป็น speed ต้น ball carrying crossing ครับผมมีอ่า fantasista free kick แล้วก็ในส่วนของ shooting ครับผม striker แล้วก็เทคนิคครับผมก็จะแนะนำ boost ทั้งหมดที่ผมพูดมาเมื่อกี้นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลนักเตะกันก่อนดีกว่านะครับผมนักเตะส่วนสูงเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก อายุ ยี่สิบ ปี น้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ด ถนัดเท้าซ้ายนะครับ สองเท้าก็เป็น medium นะครับผมก็เล่นได้ประมาณนิดนึงนะสองเท้าครับผมก็ตำแหน่งที่ยืนได้นะครับผมจะมีปีกซ้ายปีกขวาเป็นปีกสูง ปีกต่ำก็สามารถเล่นได้เช่นกัน เหมือนกับว่าถ้าเอาไปยืนปีกขวานะครับผมจะเน้นการตัดในเข้ามายิงปั่น แต่ถ้ายืนปีกซ้ายตรงนี้นะครับผมก็จะเน้นการเปิดบอลริมเส้นนะครับผมแต่ค่าพลังการเปิดบอลริมเส้นเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงครับผมก็ลดความเร็วแล้วก็เปิดบอลนะถึงจะเปิดบอลเข้าหัวกับกองหน้านะครับผมถ้ามีความเร็วไปด้วยเนี่ยแล้วก็เปิดบอลเนี่ยมีโอกาสเปิดบอลเป๋นะครับผมส่วนสกิลนะครับผมสกิลเนี่ยจะมี cut turn cut behind and turn double touch เป็นสกิลครองบอล flip flap เราเล่น curler ยิงปั่นสกิลนี้จะเป็นสกิลเรียกฟาวนะครับ outside curler เป็นสกิลซ้ายก้อยสกิลนี้จะได้ทั้งยิงแล้วก็ได้ทั้งจ่าย pinpoint crossing เป็นสกิลเปิดบอลริมเส้นหรือว่า cross บอลริมเส้นนะครับผมก็สกิลนี้จะ combo กับการยืนตำแหน่งปีกซ้ายนะครับผมก็เปิดบอลริมเส้นเนาะส่วนสกิลต่อมาจะเป็น sole control through passing เป็นสกิลแทงบอลทะลุช่อง แล้วก็สกิลสุดท้ายจะเป็นสกิลเป็นสกิลพิเศษ momentum dribbling ครับผมก็ช่วยในการครองบอลได้ดีขึ้นนะครับผมสกิลที่ควรเพิ่มผมก็จะขึ้นให้กลางจอ แต่ที่ขาดขาดนะผมมองว่าน่าจะขาดสกิลส่องไกลหรือว่าสกิลยิงไกลนะครับผม มาดู boost ประจำตัวครับผม boost ประจำตัวเนี่ยจะเป็นของ boost speed ต้นนะครับผมก็จะบวก speed ต้น speed ปลายบวก balance แล้วก็บวก stamina ก็จะเน้นความเร็วนะครับผม boost ประจำตัว ส่วนการค่าพลังนะครับผมเดี๋ยวกด auto ไป กด auto จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง พอใส่ boost ก็เป็น หนึ่งร้อยสอง ก็จำเป็นต้องใช้โค้ดนะครับผมถึงจะตัน หนึ่งร้อยสาม นักเตะตันสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม แต่ถ้ามีสูตรไหนทำหนึ่งร้อยสี่ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเพิ่มให้นะครับผมอ่ะก็กด auto นะครับผมเทคนิคนะครับผมก็เป็น หนึ่งร้อยสาม นะครับผมใช้โค้ดได้ตามที่เราเลือกได้เลยนะโค้ดเม็ดเดียวก็สามารถทำหนึ่งร้อยสามได้ครับผมถ้ากด auto นะครับแต่จะมีบางคนนะที่ทำหนึ่งร้อยสามได้ก็น่าจะมีคนนี้คนเดียวครับผมที่ทำหนึ่งร้อยสามได้คนอื่นน่าจะไม่ได้แล้วนะผมว่านะเดี๋ยวเจอหลาสิไม่ได้ครับผม มีแค่คนเดียวคือคนนี้ครับผมที่เป็น ร้อยสาม นะครับ อ่ะ ส่วนคนนี้เป็น ร้อยสอง นะ คนนี้มัน boost แค่ยิงแรงแล้วก็ boost ของ balance ไอ้ boost ของแข็งแกร่งครับผม มันเลยไม่ได้ ร้อยสาม นะครับผม อ่ะโอเคนะครับผม เรามาดูทำยังไงให้เป็น ร้อยสาม นะครับผมมาแล้วค่าพลังดูคุ้มที่สุดนะครับผม ก็มิเกลเตต้าเนี่ยกด auto นะครับผม แล้วก็เป็น boost ของ striker เนี่ย speed หนึ่งร้อยหนึ่ง เลยนะ ก็ถือโอเคนะ ไม่ได้แย่ครับผม ก็โอเค ก็คุ้มนะครับผม แต่ผมอยากจะเพิ่มค่าจบสกอร์เป็น แปดสิบ นะครับผม แล้วก็ค่าพลังตัน ร้อยสาม ด้วยนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมกด shooting ก็ ร้อยสาม ได้นะครับผม อืม โอเคเนาะ ซึ่ง boost ที่ใช้แล้วคุ้มนะครับผมของ หนึ่งร้อยสาม ผมมองว่าจะเป็นของ striker นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนชืบอ่ะ การปรับนะครับผม เราจะลดในส่วนของ dribbling ครับผมให้เหลือ สิบ นะ สิบ รองเท้าเป็น แปด passing ก็เป็น สี่ เรามาลงที่ shooting ครับผมให้เป็น เจ็ด ค่าพลังนะครับผมก็จะ หนึ่งร้อยสาม นะครับผม มีความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อย speed อ่าปลายเนี่ย เก้าสิบห้า ครับผม ครองบอลก็ครองได้ครับผม เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบสาม จ่ายบอลก็จ่ายได้ครับผม สายนี้ก็ได้ทั้งยืนปีกซ้ายหรือว่ายืนปีกขวายืนได้หมดเลย ก็เปิดบอลริมเส้นก็ได้นะครับผม ก็มีสีเขียวเนาะ low test pass low pass ก็เป็น แปดสิบสาม สามารถจ่ายบอลได้จบสกอร์เป็น แปดสิบ ก็สามารถตัดในเข้ามายิงปั่นได้ ความโค้งเป็น แปดสิบสี่ นะครับผม สายนี้ก็ถือโอเคไม่ได้แย่ครับผม ก็ถ้าใครอยากได้ค่าพลัง หนึ่งร้อยสาม สวยๆไส้ในสวยๆเนี่ยก็เล่นสายนี้ได้เลย โค้ชที่ใช้เนี่ยก็แค่สองคนนะครับผมที่แนะนำเลยก็คือคนนี้แล้วก็คนนี้นะครับผมจะเป็น หนึ่งร้อยสาม ก็โรเบนอวริมก็ถือว่าคุ้มสุดแล้วนะ ส่วนคนอื่นเนี่ยอยู่ที่ ร้อยสองครับผมไม่ ร้อยสาม นะสายนี้ก็มีแค่สองคนแหละอย่างที่ผมบอกไปคนนี้แล้วก็คนนี้นะที่ให้เล่นหรือว่าให้เลือกเล่นนะครับผมสำหรับโค้ชต่อมานะครับผมถ้าใครเล่นโค้ชของเมกิโกเตต้านะครับผมอยากได้ค่าพลัง ร้อยสาม แบบสวยๆก็สามารถปรับได้นะครับผมเพียงลดในส่วนของ speed ต้นลงครับผมให้เหลือ สิบ มาเพิ่ม dribbling ครับผม ค่าพลังก็จะได้ หนึ่งร้อยสาม แต่เสียดายเนาะที่ค่าพลัง speed ต้นเนี่ยไม่เป็น หนึ่งร้อย แต่ค่าพลังโดยรวมอื่นๆเนี่ยสามารถเล่นได้นะครับผมก็ครองบอลได้ครองบอลสูงกว่า สายของ ร้อยสาม ของอลูเวมอมริมนะครับผมก็ครองบอลดีจ่ายบอลได้แล้วก็จะสกอร์ แปดสิบ ความโค้งก็เหมือนเดิมเลย มี balance อยู่ที่ เก้าสิบสอง stamina ก็ แปดสิบห้า สายนี้ก็น่าเล่นเหมือนกันนะครับผมถ้าใครอยากจะเล่นของมิเกลโอเตต้านะครับผมส่วนของคนอื่นก็เล่นได้นะรูเบมอมริมเห็นไหมก็ ร้อยสาม เหมือนกันครับผม อ่า ร้อยสาม เห็นไหม ร้อยสาม อ่า ร้อยสองก็คนนี้ไม่ร้อยสามนะผู้ผิดขออภัย อ่า ร้อยสอง ร้อยสอง boost เม็ดเดียวเนี่ยก็เป็น ร้อยสอง นะครับผมสำหรับโค้ดนะ ไม่ ร้อยสาม ก็มีแค่ สาม คนแหละ ที่ ร้อยสาม คนนี้คนนี้แล้วก็คนนี้ครับผมมิเกลโอเตต้า หนึ่งร้อยสาม นะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะเล่น boost เม็ดเดียวแล้วได้ค่าพลัง ร้อยสาม ก็กด auto นะครับ อ่ะมาทีนี้นะครับผมเรามาเริ่มที่ boost ตัวแรกกันนะครับผม boost ตัวแรกที่ผมจะพูดถึงเลยคือ boost ของ speed ต้นนะครับผมก็สามารถใช้ซ้ำได้นะครับผมใครสุ่มได้เนี่ยก็เล่นได้เลยนะครับผมก็ถ้าใครนะครับผมอยากจะได้ความเร็วที่จี๊ดกว่านี้นะครับผมก็เล่น boost ตัวนี้ การปรับนะครับผมตามจริงแบบนี้ค่อนข้างดีเลยนะ อ่าเดี๋ยวผมจะลดให้ดูนะครับผมชื้อเพิ่มในส่วนของตรงนี้ แล้วก็คืนลดตรงนี้ลงหน่อยครับผม อ่ะเดี๋ยวเอาโค้ดเราก่อนเอาโค้ดเราก่อน อ่าโค้ดเราก่อนนะ ชืบ ชืบค่าพลังก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสองสายนี้จะเป็นสายสมดุลนะครับผมก็จ่ายบอลได้ครับผมจบสกอร์แปดสิบครองบอลก็ครองได้ครับผมเก้าสิบสอง เก้าสิบสี่แล้วก็เก้าสิบสามนะครับผมแต่ยิงแรงอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับผมแต่ถ้าใคร อยากจะได้นะครับผม speed ปลายสูงกว่านี้ผมก็สามารถพาปรับได้นะครับผมการปรับเนี่ย เราจะลด passing ครับผมให้เหลือสอง ชืบชืบ dribbling เป็นสิบตรงนี้เป็นแปดครับ อ่าถ้าใครอยากได้ speed ปลายนะครับผม เพิ่มไปเลย ค่าพลังก็จะได้หนึ่งร้อยสองครับผมก็ข้างในเนี่ยความเร็ว speed ปลายอยู่ที่เก้าสิบเก้า speed ต้นเก้าสิบหกยิงแรงอยู่ที่เก้าสิบนะครับผมครองบอลก็ครองได้จ่ายบอลก็จ่ายได้ครับผมแล้วก็จบสกอร์เป็นแปดสิบครับผมมีความโค้งอยู่ด้วยเป็นแปดสิบห้า balance กับอ่า stamina เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับผมเก้าสิบเอ็ดแล้วก็เก้าสิบเอ็ดถ้าอยากให้คุ้มก็ใช้โค้ดของรูเบนอมริมก็คุ้มนะได้ speed ปลายอยู่ที่หนึ่งร้อยโค้ดคนไหนที่บวก speed ปลายเนี่ยจะค่อนข้างคุ้มนะครับผมสำหรับส่วนต่อมานะครับผมจะเป็น boost นะครับผมของ ball carrying ถ้าใครสุ่มได้ก็สามารถปรับได้เหมือนกันสำหรับ ball carrying นะครับผมการปรับนะครับผมก็เดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อนนะ ค่าพลังนะครับผมอ้อตามจริงสายนี้ก็น่าเล่นเหมือนกันนะครับผมก็ถ้าใครอยากจะเน้นความเร็วนะครับผมก็เล่นสายนี้ได้เลยนะ ก็ความเร็วเนี่ยค่อนข้างสูงเลยโอเคนะครับผมหนึ่งร้อยแล้วก็เก้าสิบเก้าอันนี้ใช้โค้ดมิเกลเตต้านะมันเลยบวก speed ต้นเป็นหนึ่งร้อยก็อยากจะเล่นโค้ดคนไหนก็เล่นได้เลยเพราะว่า speed มันก็บวกหนึ่งร้อยแหละยิงแรงด้วยครองบอลก็พอโอเคนะครับผมก็ไม่ได้แย่จ่ายบอลกับจับสกอร์เนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับผมความโค้งก็มีค่าพลังก็ตันร้อยสองด้วยก็ถ้าใครอยากจะเล่นสาย ball carrying เน้นความเร็วก็เล่นสายนี้ได้เลยนะครับผมแต่ถ้าใครอยากจะเล่นสายสมดุลผมก็พาปรับได้นะครับผมการปรับเนี่ยลดไปเลยรองเท้าเหลือเจ็ด เจ็ด dribbling ก็ผมให้เป็นสิบนะ pass เป็นสี่ครับผม ที่เหลือลง shooting ครับ โค้ดออกก่อนนะค่าพลังก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสองครับผมก็ความเร็ว speed ต้นการออกตัวเนี่ยค่อนข้างดีเลยเก้าสิบเก้า speed ปลายเป็นเก้าสิบสี่ยิงแรงเป็นแปดสิบสี่นะครับผมมีอ่า balance อยู่ที่เก้าสิบห้าครองบอลก็ครองได้ครับผมจ่ายบอลก็จ่ายได้จับสกอร์เป็นแปดสิบ โค้ดนะครับผมก็ถ้าอยากจะคุ้มก็เป็นโค้ดที่บวก speed ปลายนะ อ่า speed ต้นครับผมผิดขออภัย speed ต้น speed ต้นก็จะเป็นหนึ่งร้อยนะ speed ต้นเห็นไหมแต่รีวิวอมริมก็ดีครับผมก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมก็น่าชอบคนไหนก็เล่นได้เลยไม่ได้บังคับนะครับผมสำหรับโค้ดสายนี้ อ่าโอเคนะครับผม สายต่อมานะครับผมจะเป็นของ Crossing ครับผมถ้าใครสุ่มได้ Crossing Crossing เนี่ยก็เป็น boost นะครับผมที่ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับผมก็โอเคนะก็ถ้าจะปรับให้คุ้มนะครับผมก็ลดในส่วนของตรงนี้ออกหน่อยนะครับผมชืบชืบมันก็จะเหลืออยู่สอง point ครับผมลงรองเท้าดีกว่านะครับผม ก็จะได้ค่าพลังตันอยู่ที่หนึ่งร้อยสองเพิ่มความเร็ว speed ปลายมาเป็นเก้าสิบหกนะครับผมก็บวกโค้ดด้วยแหละเป็นเก้าสิบห้านะตามจริงไม่ได้บวกโค้ด speed ต้นนะครับผมก็จะใช้โค้ดที่บวก speed ต้นก็จะคุ้มเป็นหนึ่งร้อยครองบอลก็ครองได้จ่ายบอลก็จ่ายได้ครับผมความโค้งเนี่ยจะอยู่ที่แปดสิบหก balance กับ stamina ก็ดูโอเคไม่ได้แย่ครับผมสำหรับสาย crossing สายนี้นะครับผม ต่อมาจะเป็นของฟรีคิกครับผมฟรีคิกเนี่ยถ้าใครสุ่มได้นะครับผมก็เป็น boost ที่น่าเล่นเหมือนกันเหมือนกับ crossing เลยครับผมก็การปรับแบบนี้ก็น่าเล่นเหมือนกันนะครับผมก็ถ้าใครอยากจะเล่นก็สามารถเล่นได้แต่ผมอยากได้ความอ่าแต่ผมอยากได้ rotate pass นะครับผมเป็นแปดสิบก็ลดในส่วนของจบสกอร์เหลือเจ็ดมาเพิ่มจ่ายบอลครับผม ค่าพลังก็จะดูสมดุลสวยงามเลยนะครับผมสำหรับสายนี้ครับผมก็มีสีเขียวเลยสำหรับ rotate pass นะครับผมก็ จบสกอร์ได้นะครับผมแล้วก็มีครองบอลแล้วก็มีความเร็วที่ดีด้วยสำหรับฟรีคิกแต่ถ้าใครนะครับผมอยากจะได้ความโค้งเก้าสิบสำหรับสายฟรีคิกนะครับผมก็สามารถปรับได้เพราะว่าฟรีคิกอ่ะมันบวกนะครับผมความโค้งเข้ามานะครับเห็นไหม อ่าการปรับนะครับผมให้เป็นเก้าสิบเรายอมลดจ่ายบอลครับผมให้เหลือหนึ่ง dribbling นะครับผมผมอยากจะเพิ่มกว่านี้ให้เป็นสิบเอ็ด ตรงนี้ก็ผมให้เป็นเก้านะ ตรงนี้ก็ผมเป็นเจ็ด เพิ่มไปเลยจบสกอร์ ค่าพลังก็จะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับผมสำหรับสายนี้ก็ความเร็วก็ถือโอเคครับผมเก้าสาม เก้าหกครองบอลก็ครองได้ครับผมจ่ายบอล low pass เนี่ยก็จ่ายได้นะบอลเลียดส่วน rotate pass ก็เป็นเจ็ดสิบแปดนะครับผม finishing จบสกอร์เป็นแปดสิบสี่ความโค้งก็เป็น เก้าสิบนะครับผมก็ค่าพลังอาจจะไม่ได้ดูหนึ่งร้อยสองหรือว่าหนึ่งร้อยสามนะครับผมก็เป็นหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับผมแต่เรื่องไส้ในเนี่ยคือโอเคไม่ได้แย่ครับผมสำหรับฟรีคิกสายนี้นะ อ่า ก็ถ้าใครไม่สนค่าพลังโดยรวมเนี่ยก็เลือกเล่นได้เลยนะสายนี้มันก็ถือว่าโอเคแหละถ้าผมเลือกเล่นได้เนี่ยผมก็เล่นสายนี้ได้นะครับผมก็คือไม่ได้แย่ครับผมเลือกเล่นสายที่เข้ามือที่สุดนะครับผมสำหรับ การเล่นเกมนะครับผมของเกมนี้นะครับผม ต่อมานะครับผม จะเป็นของบูธฟาซาซิต้านะครับผมก็บูธตัวนี้ก็น่าสนใจอีกบูธหนึ่งนะครับผมก็จะบวกการครองบอลมานะครับผมแล้วก็บวกความเร็วนะครับผมก็สายนี้ก็เป็นสายที่น่าเล่นนะครับผมก็มีความโค้งอยู่ที่เก้าสิบด้วยตามนั้นเข้ามายิงปั่นได้ความเร็วก็พอมีนะครับผมมีเลยดีเลยแล้วกัน ความเร็วก็ดีนะครับผมก็เก้าสาม เก้าหกการออกตัวเนี่ยจะค่อนข้างโอเคเลยแต่ยิงแรงเนี่ยอยู่ที่แปดสิบห้านะครับผมค่าพลังก็อยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่ง สำหรับสายนี้ก็คล้ายๆกับคล้ายๆกับฟรีคิกสายปั่นนะครับผม โอเคนะครับผมแต่ถ้าใครอยากจะได้สายสมดุลนะครับผมอยากได้การจ่ายบอล มาด้วย rotate pass เป็นแปดสิบก็ยอมลดนะครับผมจับสกอร์ลงครับผมให้เหลือแปดสิบนะ แล้วมาเพิ่มตรงนี้ ชืบชืบ คืนตรงนี้ด้วยพี่เป็น เก้าสิบเก้า ครับ ก็จะเหลือสาม point ก็ลงตรงนี้ครับผม point หนึ่งนะครับผมก็ลงคืนตรงนี้ ชืบค่าพลังก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสองครับผมความเร็ว speed ต้นเนี่ย เก้าสิบเก้า ถ้าบวกโค้ดที่บวก speed ต้นเนี่ยจะเป็น หนึ่งร้อย balance กับความเร็วก็โอเคครองบอลก็ครองได้จ่ายบอลก็จ่ายได้จบสกอร์เป็น แปดสิบสำหรับสายนี้ก็ใครสนได้อันนี้ก็สามารถเล่นได้เลยสำหรับ boost ฟานตาซิต้านะครับผม มานะครับผมก็เป็น boost ของ shooting นะครับผมก็ boost นี้นะครับผมผมอยากจะตามจริงแบบนี้ก็เล่นได้นะ แต่ผมขอปรับอะไรให้มันสมดุลสักนิดนึงลด passing ให้เหลือ สามครับผม shooting ก็ยังคงเป็น เจ็ด นะ dribbling ผมอยากจะเพิ่มให้เป็น สิบเอ็ด นะครับผมก็ลดตรงนี้ลง เพิ่ม dribbling ครับผม ค่าพลังก็จะได้ตามนี้ครับผม หนึ่งร้อยสอง ครับผมครองบอลก็ครองได้มีความเร็ว ยิงแรงอยู่ที่ แปดสิบห้า ครับผมจ่ายบอลนะครับผมบอลสูงบอลสั้นก็โอเคนะครับผมมีจบสกอร์อยู่ที่ แปดสิบ ด้วยสายนี้ก็เป็นสายที่น่าเล่นสายสมดุลนะครับผมโค้ชนะครับผมก็เล่นได้เลยนะครับผมก็ไม่ได้แย่นะสำหรับโค้ชที่บวก speed ต้นรูรูเบนอโมริมก็เล่นได้มิเกลเดต้าก็เล่นได้นะครับผมก็ชอบโค้ชคนไหนก็เล่นได้เลยสำหรับ boost shooting สายนี้นะครับผมหรือถ้าใครนะครับผมอยากจะได้ค่าแข็งแกร่ง เจ็ดสิบ ก็สามารถเล่นได้นะ ก็สามารถปรับได้นะครับผมการปรับเนี่ยเราจะลดการจ่ายบอลให้เหลือหนึ่ง dribbling ลดเหลือ เก้า ตรงนี้เป็น สิบ ครับผม เพิ่มตรงนี้ให้เป็น สิบเอ็ด ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับผมลงไปเลย ค่าพลังนะครับผมก็จะได้ตามนี้เลยครองบอลก็ครองได้นะครับผมส่วนความเร็วเนี่ยก็จะเป็น เก้าสิบเจ็ด กับ เก้าสิบเจ็ด นะครับผมอ่าเดี๋ยวลดโค้ดก่อน แล้วก็มียิงแรงด้วยอยู่ที่ เก้าสิบ ครับผมค่าแข็งแกร่งเป็น เจ็ดสิบ นะครับผมค่าแข็งแกร่งเป็นสีส้มนะครับผมก็จะพอเบียดกับคู่แข่งได้ ก็ถ้าใครนะครับผมชอบก็สามารถเล่นแบบนี้ได้เลย balance ก็มีจ่ายบอลสั้นก็จ่ายได้จบสกอร์เป็น แปดสิบ นะครับผมแล้วก็ค่า rotate pass เป็น เจ็ดสิบแปด นะครับผมก็สามารถเล่นได้เช่นกันสำหรับสายนี้นะครับผมก็ ส่วนตัว boost ของ striker นะครับผมก็การปรับผมปรับมาให้เลยนะ แบบนี้ครับผม เจ็ด สาม เก้า แปด สิบสอง แล้วก็ สี่ นะครับผมการปรับแบบนี้ค่อนข้างคุ้มนะครับผมมีค่าแข็งแกร่งอยู่ที่ เจ็ดสิบ ยิงแรงแล้วก็ความเร็วก็ไม่ได้แย่ครับผม เก้าสิบหก แล้วก็ เก้าสิบแปด balance กับ stamina ก็เป็น เก้าสิบครับผมครองบอลก็ครองได้นะ เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม แล้วก็ เก้าสิบสอง จ่ายบอลก็จ่ายได้สมดุลด้วยนะสายนี้จบสกอร์เป็น แปดสิบ แล้วก็ความโค้งอยู่ที่ แปดสิบสี่ ก็ถ้าใครชอบสายนี้ก็เล่นได้เลยนะครับผมสำหรับ boost ของ striker นะครับผมก็เลือกเล่นได้เลยนะครับผมโค้ชคนไหนดีก็เลือกเล่นโค้ชคนนั้นนะครับผมสำหรับสาย striker นะครับผมของ boost เทคนิคนะครับผมก็การปรับนะครับผมก็แบบนี้ก็น่าเล่นเหมือนกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมมาโค้ชก่อนเนาะ ค่าพลังก็ หนึ่งร้อยสอง ด้วยนะครับผมความเร็วมียิงแรงค่าแข็งแกร่งเป็น เจ็ดสิบ balance กับ stamina ก็โอเคด้วยนะครับผมแต่การครองบอลเนี่ยไม่ได้สูงขนาดนั้นนะอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง แล้วก็ เก้าสิบสาม ก็ถือว่าครองบอลได้จ่ายบอลก็จ่ายได้ครับผมจบสกอร์เป็น แปดสิบ แล้วก็ แปดสิบห้าสำหรับความโค้งนะครับผมก็ถ้าใคร สุ่มได้เทคนิคหรือว่าเล่นเทคนิคก็สามารถเล่นสายนี้ได้เลยนะครับผมแต่นะครับผมแต่ถ้าใครอยากจะได้การครองบอลนะครับผมหนึ่งร้อยนะครับผมก็สามารถปรับได้นะครับผมสำหรับ dribbling นะเป็นหนึ่งร้อยการปรับเนี่ยเราก็จะลดในส่วนของ รองเท้าให้เหลือหกครับ speed ต้นเนี่ยจะอยู่ที่แปด passing เนี่ยเอาออกไปเลยนะครับ เพิ่มครองบอลไปเลย ค่าพลังนะครับผมก็จะได้หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับผมสำหรับเทคนิคครับผมก็ความเร็วก็มีอ่าเก้าสอง เก้าห้าก็ถือโอเคไม่ได้แย่นะแปดสิบสามสำหรับยิงแรง balance ก็ดีครับผมการครองบอลนะครับผมก็จะตามนี้เลยนะครับผมเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยแล้วก็เก้าสิบแปดก็ค่าครองบอลสูงจ่ายบอลมี low pass เป็นแปดสิบก็ถือโอเคครับผมสำหรับเทคนิคเนาะมันบวกมานะสำหรับ low pass ส่วนจบสกอร์กับความโค้งเป็นแปดสิบแล้วก็แปดสิบห้าก็สามารถตัดในเข้ามายิงปั่นได้ก็นี่สายนี้นะครับผมแนะนำให้ยืนปีกขวานะครับผมก็ตัดในเข้ามายิงปั่นนะส่วนโค้ดนะครับผมก็เล่นได้เลยค่าพลังก็เป็นหนึ่งร้อยสองครับผมถ้าใช้ boost โค้ดนะเห็นไหม หนึ่งร้อยสองครับผม อ่ามีคนเดียวนะที่เป็นหนึ่งร้อยหนึ่ง boost เม็ดเดียวนะครับผมก็สามารถใช้ได้นะครับผมก็จะเป็นหนึ่งร้อยสองเหมือนกันนะครับผมถ้าใครอยากได้ dribbling หนึ่งร้อยหนึ่งก็เล่นโค้ดของเจอราร์ดนะครับผมจะได้หนึ่งร้อยหนึ่งสำหรับ dribbling อ่า อ่าผมกดให้ดูนะมิเกลเดต้านะครับผมจะได้ tight possession หนึ่งร้อยนะครับผมถ้าใครเล่นนะของมิเกลเดต้ามันจะบวก speed ต้นกับบวก tight possession นะครับผมก็จะได้หนึ่งร้อยสองอันเลย อ่าโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนถ้าหากชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อที่ให้ช่องเล็กๆนี้ได้เติบโตไปมากกว่านี้ก็เจอกันในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย